สัจจะ
สัจจะ
คาระเวนะ
คาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ตติยัมปิ
ตาติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คาระเวนะ
คาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
กราบหนึ่งครั้งกราบ ต่อจากนี้ไปจะได้นำโยมทุกท่านเจริญจิตภาวนาสักหนึ่งนาที ขอเชิญทุกท่านพึงตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานโดยพร้อมเพรียงกัน อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ซึ่งองค์พระกรรมฐาน
ซึ่งองค์พระกรรมฐาน
ขอคณิกาสมาธิ
ขอสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติ
จะตั้งสติ
กำหนดไว้
กำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้า
ที่ลมหายใจเข้า
ที่ลมหายใจออก
ที่ลมหายใจออก
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจออกรู้
ลมหายใจออกรู้
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
ต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาของการเจริญจิตภาวนา โยมท่านใดที่นั่งในพื้นที่เรียบก็ปรับอิริยาบถ นั่งขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักตั้งกายให้ตรง ส่วนโยมท่านใดที่พื้นที่ไม่สะดวกก็ปรับเอาตามความเหมาะสม มือขวาทับมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักตั้งกายให้ตรง สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆให้เกิดความผ่อนคลาย ทำจิตใจของตนให้ปลอดโปร่งผ่องใส ปล่อยวางทุกสิ่งลงชั่วขณะ หมดเว้นการพูดการคุย น้อมจิตกลับเข้ามาสู่ภายในกายของตน หลับตาลงเบาๆ แล้วทำความรู้สึกเหมือนลืมตาขึ้นภายใน น้อมดูไปที่ปลายจมูกของตน ในขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจของเราจะเคลื่อนผ่านโพรงจมูก ในโพรงจมูกจะมีเยื่อบางๆที่มีความเร็วต่อการรับสัมผัส ให้เรานั่งดูว่าลมเนี่ยมันกระทบตรงไหนจนเกิดความรู้ขึ้นรู้สึกขึ้น เมื่อเราเห็นแล้วให้เรากำหนดเอาตรงนั้นแหละเป็นจุดดูเบาๆในขณะที่เราหายใจเข้าเราก็น้อมดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น ในขณะที่เราหายใจออกเราก็น้อมดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น ทำอย่างนี้สักพักหนึ่งลมหายใจของเราจะชัดขึ้น เมื่อลมหายใจชัดขึ้นแล้วให้แยกออกเป็นสองส่วน หายใจเข้าส่วนหนึ่งหายใจออกส่วนหนึ่ง ในขณะที่เราหายใจเข้า ให้เราเอาคำภาวนาว่าพุทไปประกอบกับลมหายใจ ทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยมีจุดดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้น ในขณะที่หายใจออกให้ใช้คำภาวนาว่าโธประกอบกับลมหายใจ ทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยมีจุดดูเบาๆที่จุดสัมผัสของลมนั้นเช่นเดียวกัน นั่งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่ง จิตของเราจะค่อยๆสงบลงสงบลง ที่สุดจิตของเราจะหยุดจะนิ่ง จะเกิดความสว่างขึ้นภายใน บุคคลใดสามารถทำจิตของตนให้หยุดให้นิ่งได้เพียงช้างกระดิกหูหูแลบลิ้น บุคคลนั้นขึ้นชื่อว่าปิดอบายภูมิแห่งตนได้ บัดนี้ขอเชิญเราทั้งหลายพึงตั้งใจเจริญจิตภาวนาโดยพร้อมเพรียงกัน ก็ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านโดยทั่วกัน ต่อจากนี้ไปให้ กายออกจากสมาธิแต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งความสงบ น้อมระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ และตั้งใจอุทิศส่วนกุศลผลบุญ อธิษฐานจิต อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปถึงบิดา มารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวร และญาติของพวกเราทั้งหลาย ขอบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวร และญาติของพวกเราทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงถึงเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์ ที่สถิตปกปักรักษารอยพระพุทธบาท ตลอดจนถึงเทพยดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ท่านเจ้าพ่อเขาคิชฌกูฏ เจ้าพ่อขุนด่าน พญามือเหล็กพญามือไฟ พ่อปู่ฤาษีทั้งหลายตลอดจนถึงเจ้าแม่ลับแล และยักษ์ผู้ทำหน้าที่ปกปักรักษาดูความปลอดภัย ให้กับญาติโยมทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงถึงเหล่าบรรพบุรุษ ผู้พบเห็นรอยพระพุทธบาทมีในติ่งในนำนำสกุลสิ่งรอยบาทเป็นเบื้องต้น พร้อมทั้งทุกผู้ทุกนามที่มีส่วนในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมการบูชารอยพระพุทธบาทมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ และขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขเถิด ขอบุญกุศลทั้งหลายจงถึงเหล่าสัมภเวสีและดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย ขอเหล่าสัมภเวสีและดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ แม้ตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อท่านทั้งหลายมีความสุขอยู่ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบุญกุศลทั้งหลายจงถึงเหล่าสรรพสัตว์ทั่วสากลจักรวาล ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วสากลจักรวาลจงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญ แม้ตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อท่านทั้งหลายมีความสุขอยู่ ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หลังจากนั้นขอให้เราทั้งหลายพึงตั้งจิตระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ และน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ไปยังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ จงมีพระเกษมสำราญอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยชั่วกาลและนาน หลังจากนั้นให้เราทั้งหลายอธิษฐานจิตระลึกนึกถึงกุศลผลบุญและน้อมถวายไปยังพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ขอให้พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราปวงเหล่าศิษย์ชั่วกาลนาน หลังจากนั้นให้เราระลึกนึกถึงกุศลผลบุญ ขอเดชเดชะแห่งการมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทนี้ จงเป็นตบะเป็นเดชะชัยปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทย ให้ปราศจากภัยพิบัตินานาประการไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัยอัคคีภัยหรือเหตุแห่งแผ่นดินไหวใดๆก็ตามจงอย่าได้มาบังเกิดเบียดเบียนปีทาผืนแผ่นดินไทย ด้วยเดชอำนาจแห่งการมากราบไหว้บูชารอยพระพุทธบาทณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ จากนั้นให้เราทั้งหลายอธิษฐานจิตแผ่ไมตรีจิตถึงคนไทยทั้งชาติขอให้คนไทยทั้งชาติจงมีความรักมีความสมัครสมานมีความสามัคคีปรองดองกันร่วมกันในการที่จะทำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติสถาบันศาสนาและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันขององค์พระมหากษัตริย์ให้อยู่คู่กับสังคมไทยชั่วกาลละนานเทอญ ต่อจากนี้ เป็นช่วงเวลาของการขอพร การขอพรพระเดชพระคุณท่านพ่อ ท่านอธิบายว่าถ้าเราขอหลายอย่าง มันก็สำเร็จแต่อาจจะช้าหน่อยขึ้นอยู่กับบุญบารมี แต่ถ้าเราปรารถนาอะไรที่ต้องการให้สำเร็จฉับพลันทันทีขอสักหนึ่งอย่าง เพราะฉะนั้นอะไรที่สำคัญที่สุดเร่งด่วนที่สุดจำเป็นที่สุดให้โยมนึกถึงสิ่งที่โยมจะขอนั้น อาตมาจะงดการใช้เสียงเพื่อโยมขอพรเมื่อโยมขอพรจบลง อาตมาภาพ จะให้พรโยมอีกครั้งหนึ่ง เมื่ออาตมาภาพให้พรจบลงให้ทุกท่านเปล่งคำว่าสาธุขึ้นดังๆสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน ต่อจากนี้ไปขอเชิญเราทั้งหลายพึงตั้งใจ อธิษฐานจิตขอพรโดยพร้อมเพรียงกันเถิด อาตมาภาพ ในนามตัวแทนของพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของรอยพระพุทธบาทณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ บุญบารมีพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ และอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าทวยเทพเทพาอารักษ์และพ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย ตลอดจนถึงบุญกุศลทั้งปวง ที่พวกเราทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบันนี้ จงรวมเป็นตบะเป็นเดชะชัยเป็นพรอันประเสริฐ อำนวยอวยพรชัยญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโศก ปราศจากโรค ปราศจากภัย โยมทั้งหลายมีความคิดมีความปรารถนาใดๆอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยมงคลแล้ว ขอความปรารถนานั้น จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
โยมนะจะตั้งใจวันทาพระ วันทามิพันเต
วันทามิภันเต
สัพพังอปราทัง
สัพพะอปราธัง
กมะตะเมพันเต
ขมะเมภันเต
มะยากตัง
มะยากตัง
ปุญญังสามินา
ปุญญังสามินา
อนุโมทิตาพัง
อนุโมทิตพัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
ปุญญังไมหัง
ทาตพัง
ทาตพัง
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ตั้งใจกราบพระพร้อมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ